สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO ทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตู้วิชชิ่งนะครับที่จะเข้าวันที่ 15 กรกฎาคมปี 2024 ในเซิร์ฟ Global นะครับผมว่าเจ้าชุดนี้นะครับมันมีความสามารถอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ตัวชุดเนี่ยสวยหรือเปล่าตัวผู้ชายตัวผู้หญิงใส่แล้วเป็นยังไงนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าชุดที่กำลังจะมาเนี่ยก็จะเป็นธีมของแบบชุดน้ำส้มนะฮะนี่ฮะ อันนี้ตัวละครผู้หญิงเนี่ยก็จะใส่แล้วมีลักษณะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับ และที่ผมชอบเนี่ยคือมันจะมีออร่าเห็นไหมฮะ เป็นเหมือนแบบสีส้มๆสีเหลืองๆวนรอบตัวแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีเหมือนแบบฟองน้ำส้มนะครับลอยขึ้นมานะนี่เห็นไหมถ้าน้องแมวใส่ก็มีออร่าเหมือนกันครับแบบนี้เลยนะครับซึ่งเจ้าตัวออร่านะครับมันมาจากส่วนหลังนั่นเองนะครับผมมันมาจากส่วนหลังถ้าเกิดว่าเราเอาส่วนหลังออกปุ๊บเห็นไหมครับว่าออร่ามันก็จะหายไปนะพอเราใส่กระเป๋าตรงนี้เข้ามาปุ๊บเห็นไหมมีออร่าเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูของตัวละครผู้ชายกันบ้างครับและนี่ก็จะเป็นดีไซน์ของตัวละครผู้ชายกันบ้างนะครับผมก็เรียกได้ว่าโอเคนะผมว่าใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้ออกแนวแบบสาวๆเหมือนชุดอื่นๆนะครับผมก็พอจะเท่อยู่บ้างนะครับผมส่วนน้องแมวชายก็เหมือนเดิมนะครับยืนท่าเดิมตลอดกาลนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นชุดสำหรับแมวนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของมันกันดีกว่าครับโอเคครับหลังจากที่เราลองดูแล้วนะครับผมว่าแฟชั่นเนี่ยเป็นยังไงสวยไหมหล่อเท่หรือเปล่านะครับผมส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบนะที่มันดูแบบมีออร่าอะไรเงี้ยแล้วมันยังเป็นตู้วิชชิ่งด้วยอ่ะคือทุกคนสามารถที่จะหามาได้ไม่ต้องเติมเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันบ้างนะครับผมว่าความสามารถเนี่ยดีหรือเปล่านะครับผมสำหรับตัวชุดนะครับก็จะบวกทั้ง P Attack แล้วก็ M Attack อย่างละ 5.5% นะครับแล้วก็จะบวกค่าเจาะเกราะอย่างละ 6% นะครับแล้วก็เพิ่มนะครับในส่วนของ Water Damage Reduction นะครับ 6% นะครับ All Stat 5 ครับและถ้าเกิดคุณเพื่อนบวก 12 ได้นะครับผมก็จะทำ damage ต่อ monster ธาตุน้ำแรงขึ้น 6% นั่นเองครับบวก 15 นะครับมีโอกาส 3% นะครับที่จะบวก P Damage แล้วก็ M Damage นะครับ10% นะครับในขณะที่เราโจมตีนั่นเองนะครับแต่ทางกลับกันครับก็จะมีโอกาสที่เราจะโดนลดนะครับในเรื่องของ P Reduct แล้วก็ M Reduct 10% ด้วยนะครับแล้วก็บวกเรื่องของ Critical Damage ไปอีก 5% นั่นเองนะครับตัวนี้จะอยู่ 5 วินะครับผมแล้วก็ไม่มี cooldown นั่นเองนะครับส่วนตัวมองว่าชุดนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีข้อเสียที่เราจะโดนลดในเรื่องของ reduction ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็การธาตุน้ำหรือว่าตีธาตุน้ำเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ธาตุหลักๆที่เราจะได้ใช้นะครับผม นะอันนี้ก็เป็นตัวชุดนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นส่วนปากนั่นเองนะครับส่วนปากน้ำส้มอันนี้นะครับผมก็จะบวกในเรื่องของ P Def 16 M Def 6 นะครับบวกค่า Dex 4 นะครับ P Attack กับ M Attack อย่างละ 4.5 ครับบวก 10 นะครับจะได้ Attack Speed 3% นะครับแล้วก็บวก 12 นะครับจะได้ Crit Damage 5% นะครับก็เฉยๆนะส่วนปากก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะครับต่อมาส่วนหมวกนะครับสำหรับส่วนหมวกเนี่ยก็จะมีการบวก P Def 16 M Def 6 นะครับ Strength บวก 5 นะครับ Int บวก 5 นะครับ P Damage กับ M Damage อย่างละ 5% นะครับแล้วก็จะบวก Reduction จากขนาดใหญ่ถึง 8% เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเมื่อเราใช้ skill นะครับมีโอกาส 5% นะครับที่จะฟื้นฟู SP กลับมา 200 หน่วยนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะติด cooldown อยู่ตั้ง 10 วิเลยครับ แล้วก็บวก 15 นะครับก็จะตี monster ขนาดใหญ่นะครับผมแรงขึ้น 8% นั่นเองนะครับส่วนตัวมองว่าตอนแรกหมวกนี้คิดว่าอาจจะเอามาแก้ทางพวก Sorcerer หรือ Dark Priest ได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าอาจจะไม่ไหวครับเพราะว่ามันติด cooldown ตั้ง 10 วิแน่ นะครับแล้วก็ไอ้พวกตีขนาดใหญ่กันขนาดใหญ่พวกนี้ครับก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะครับนอกจากตีบอสนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเจ้ากระเป๋าส้มตัวนี้นะครับผมตัวนี้บวกอะไรบ้างนะครับก็ P Def 16 M Def 6 นะครับบวกค่า AGI 3 หน่วยนะครับบวกวิท4นะครับผมแล้วก็บวก damage อย่างละ 4% ครับเมื่อเพื่อนๆบวก 10 ได้นะครับเวลาที่เลือดของเพื่อนๆเนี่ยต่ำกว่า 30% นะครับผม คุณจะได้รับการเด้งเลือดนะครับ 5% ทุกๆวินาทีนะครับเป็นเวลา 5 วินั่นเองนะครับแล้วก็มี cooldown อยู่ที่ 20 วินาทีนะครับแล้วก็บวก 15 นะครับจะโดนบอสเบาลง 8% นั่นเองนะครับก็เป็นหลังแบบอารมณ์แบบสายถึกเด้งเลือดอะไรแบบนี้นะครับแต่ส่วนตัวก็มองว่าหลังสายถึกเนี่ยไอหลังตัวหงดำนะครับของตู้ล่าสุดที่เรามีกันอยู่ใน global เนี่ยอาจจะดีกว่าหรือว่าใครที่มีพวกหลังองเมลจิ Mirror of Fate เนี้ยก็จะดูดีกว่านั่นเองนะครับโดยรวมแล้วตู้นี้เนี่ยผมคิดว่าเน้นเอาสวยละกัน <laughs> เพราะว่ามันมีออร่าให้แบบใส่แบบเท่ๆแบบนี้นะครับแต่ว่าในด้วยความสามารถแต่ละชิ้นเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับในตอนนี้นั่นเองนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเจ้าชุดน้ำส้มตัวนี้นะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข่าวสารและเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว RO นะครับถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ RO ต่อไปนะครับผมยังไงฝากเพื่อนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok Origin ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ